สวัสดีจ้ะพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มื้อนี้จินสิพามากินตำตีนไก่จ้า มากินน้ำจินเลยค่ะ เนี่ยตำตีนไก่ยั่วๆจ้า ผักก็มี <laughs> รากต้นหอมชูค่ะในรากต้นหอมชูมีชะอม มีผักกวางตุ้งแล้วก็มีต้นอ่อนทานตะวันเนาะจ้ะเนาะนี่มีรากหอมชูเนาะ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะเด้อช่องจินพาแซบเนาะช่องน้อยๆจึงได้กับเป็นกำลังใจให้จินนะเด้อค่ะเด้อมาตำตีนไก่เผ็ดสถานฟ้า <laughs> มาจ้ะมามากินน้ำกันเลยค่ะ จินสิเอาซ่อนขึ้นมาอันนี้มันสิดึงได้บ่พี่น้อง มันสิดึงยากนิดนึงจินวะจินจะใส่มีดนี่แหละตัดเอาต้นรากหอมชูอืมตีนไก่เปื่อยๆได้เลยจ้ะมันเนี่ยอืมอืมอืมแซ่บพี่น้อง มันมันมันหรอกมันเปื่อยๆจังซี่นะอืมแซ่บมากเลยทั้งเปื่อยแล้วก็มันนำอืมรากหอมชูจินก็อยากสดน้ำเนาะพี่น้องต้มไปเปื่อยแห้งแซ่บพี่น้องอืมมันกินยากเด้มันแซ่บเด้พี่น้องอืมเปื่อยๆเลยสิกินบ่เลยก็เกรงใจเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เห็นตีนไก่เราคิดถึงมนเลย พี่น้องคนใดที่ติดตามจินอยู่บ่ฮู้ว่าจินมีแฟนแบบว่ามีช่องนะจ๊ะคือช่องชีวิตคนไตในต่างแดนไตต่อต่อเต่าย่อยักษ์ใหม่มาไล่นะจ๊ะ อืม อืม ตีนใหญ่คักแต่ตีน เปื่อยคักปะ ของกินของแซ่บเฮาก็ค่อยๆกิน อืม อืม โอ้ผักก็หลายๆเด้อพี่น้อง มีต้นอ่อนทานตะวันด้วย อืม มันดึงยากเนาะจินก็จะใส่มีดพี่น้อง ตีนไก่ ต้มไปเปื่อยด้วยจ้ะอู้แซ่บมันๆ อืม ไม่กวางตุ้งน้ำ อืม ถ้ามดนี่จะกัดเลยแต่ว่าจินสิ กัดเอาเนาะจ้ะ อืม กัดออกมาแบบ อืม เปื่อยดี อืม โอ้ทั้งแซ่บพี่น้องทั้งมันบัดนี้ อืม เปื่อยๆเลย เข้าไปละลายในปากเลยจ้ะ <laughs> อื้อหือเปื่อย อืม อืม อืมแซ่บพี่น้อง มันเปื่อยแต่มันจะมันแซ่บอีหลีพี่น้อง พอละจ้าอิ่มละจ้า จังไดกะ จินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อช่องจินพาแซบเนาะค่ะเนาะจินจะอัพโหลดวิดีโอลงเรื่อยๆเนาะยังไงก็ติดตามจินเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้จินเด้อค่ะช่องน้อยๆช่องนี้ เอฟ ซี มนที่ตามจินมากกะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อแล้วก็ เอฟ ซี คนใดที่แบบเพิ่นเพิ่งติดตามจินบ่ฮู้กะจินอ่าช่องแฟนจินกะชีวิตคนไตในต่างแดนเด้อค่ะเด้อไปเบิ่งเก็บเห็ดเก็บผักเด้อย่างหลายเลยพี่น้องอยากกินเห็ดก็บ่ได้กินกินตีนไก่ก็คิดถึงมน มนเก็บเห็ดก็อยากไปเก็บพี่น้องได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะไปละค่ะ